สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูอ้อมอุทุมพรอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะพามาวาดรูปศิลปะตามเคยนะจ๊ะวันนี้ได้คลิปใหม่มาจ้ามาดูวิธีในการวาดอันดับแรกครูอ้อมก็ไปเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเป็นวงกลมก็ หาวงกลมมีขนาดที่แตกต่างกันสัก3ขนาดนะขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางก็ว่ากันไปเอามาวางไว้เป็นจุดแนวอย่างที่ครูอ้อมทำตอนนี้นะหลังจากนั้นเราก็หาจุดกึ่งกลางที่อยู่ตรงกลางสมุดวาดรูปหรือกระดาษของเราที่เตรียมไว้แล้วก็ให้เชื่อมโยงของขอบวงกลมลากเข้าไปไว้จุดตรงกลางหลังจากนั้นเราก็มาขีดเส้นเห็นไหมคะขีดเส้นต่อไปเรื่อยๆนี่เป็นเส้นโค้งในลักษณะโค้งของวงกลมแต่ละชิ้นงานแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วก็หาจุดมาร์กว่า มันจะเป็นมิติลงลึกเข้าไปนี่จ้าเห็นไหมคะมันจะจากกว้างไปหาแคบเราก็ทำไปเรื่อยๆทุกวงกลมที่เราวงไว้รอบๆบริเวณกระดาษ ค่อยๆทำไปนะจ๊ะขีดเป็นลักษณะเป็นเส้นโค้งเขาจะเริ่มจากกว้างไปหาแคบ ทำไปเรื่อยๆจ้าใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะนี่ค่ะ ขีดไป ตรงที่ว่าขีดลงไปเพราะว่าครูอ้อมลากเส้นโดยการใช้ดินสอล่างไว้ก่อนเรียบร้อยนะคะก็คือล่างจากขอบของวงกลมแต่ละวงกลมไปหาจุดกลางๆที่กระดาษนะ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนี่แหละเราก็ทำไปเรื่อยๆนี่ค่ะขีดไปเรื่อยๆนะขีดเป็นเส้นโค้งนะคะหาจุดขอบแล้วก็ขีดเป็นเส้นโค้งไป ค่อยๆทำไปจ้าไม่ต้องรีบนี่เห็นไหมคะลักษณะเขาจะมีมิติลงไปลึกๆเหมือนกับลึกลงไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรีบนี่เห็นไหม ขีดลงไปนั่นจ้ะจากกว้างไปหาแคบนะจากใหญ่ไปหาเล็กขีดไปเรื่อยๆนี่ จ้ะ ลูกๆนักเรียนก็ฝึกปรือไปนะจ๊ะนี่ ตอนเสร็จแล้วเราจะเห็นชิ้นงานของตัวเองว่ามันจะมีมิติลึกเข้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ลงไป เริ่มจะมีมิติแล้วนะเห็นหรือยังนี่จ้า ทำไปเรื่อยๆ โอ้นี่ค่ะ เห็นไหมที่ครูอ้อมขีดลงไปนะคะจะเป็นลักษณะที่จากหัววงกลมอ่ะมันจะใหญ่แล้วก็ลงไปข้างล่างมันจะแคบไม่ต้องเอาไปถึงขอบตรงกลางนะจะให้เราใช้ลักษณะ เอาไม้บรรทัดขีดขอบไว้ว่าเราจะเอาอยู่โซนไหน ประมาณไหนประมาณ เราก็ขีดเส้นโค้งไปเรื่อยๆจนถึงขอบที่เรากำหนดไว้ นี่ทำไปเรื่อยๆจ้าโอ้ ปึ๊บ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 มา จังหวะเริ่มเร็วขึ้นนะเห็นไหมคะนี่เขาครูอ้อมก็เว้นข้างล่างไว้เพราะว่าเราทำลงไปเรื่อยๆเหมือนเราลงบันไดหรือว่าลงไปจากที่สูงลงไปที่ต่ำนั่นแหละ ตอนนี้ดูแล้วเป็นมิติแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นตรงกลางครูอ้อมก็ทำเป็นลายดอกไม้นะคะดอกไม้ที่ทำก็จะเป็นสี่กลีบเนี่ยนี่ทำไปเรื่อยๆเต็มพื้นที่ ค่อยๆเขียนไปไม่ต้องรีบนะคะดอกไม้ที่ทำก็ไม่ต้องทำใหญ่นะเพราะว่ามันข้างบนมันจะดูลักษณะเหมือนจากพื้นที่ใกล้ลงไปหาไกลนี่ ทำไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเราทำดอกไม้เสร็จเรียบร้อยครูอ้อมก็ใช้ปากกานี่แหละจ้าลงเงาให้เขาพื้นที่ตรงไหนที่ไม่มีดอกไม้เราก็ใช้ปากกาสีดำเนี่ยแทรกซึมเข้าไป มันก็จะเกิดมีมิติที่เด้งขึ้นมาอีกนิดนึงนี่จ้า สวยงามหรือยังค่อยๆทำไปค่ะไม่ต้องรีบนะนี่เริ่มมีมิติแล้วนะนี่ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเรามาเน้นขอบที่เราทำเป็นวงกลมเป็นชั้นลงไปเรื่อยๆนะ ดูเป็น ศิลปะที่สวยงามหรือยังจ้าให้กำลังใจกันเด้อนี่หลังจากนั้นก็มีดอกไม้ก็จะมีหลากหลายสีก็มีตั้งแต่สีเหลืองสีเขียวอ่อนแล้วก็ไปหาสีเขียวเข้มจ้า ระบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ยังไม่เสร็จนะคะขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราวาดรูปเสร็จแล้วเราก็จะใช้ดินสอนะคะตั้งแต่ 2B ขึ้นไป เราก็เอามาฝนแรงเงาตรงขอบเส้นที่เรามาบรรจบกันตรงนี้แหละนะจ๊ะแล้วมันจะเริ่มมีมิติตั้งแต่ มีมิติขึ้นมาสวยงามขึ้นมาเห็นไหมคะค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบนะนี่ เราจะเน้นตรงขอบเส้นที่มันประกบกันแล้วก็ฝนเข้าไปโอเคสวยงามยังไงก็กดหัวใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวจะหาคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปจ้า เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะผลงานที่เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ดูมีมิติลึกลงไปข้างในยังไงก็ฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะคลิปหน้าครูอ้อมจะหาวิธีการวาดรูปเทคนิคการวาดรูปต่างๆมาให้ชมกันต่อจ้าอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกดหัวใจให้ครูอ้อมด้วยขอบคุณค่ะ สวยไหมเนาะนี่บ๊ายบายค่ะ